อ่ะคราวนี้มาต่อนะครับในซีรีส์ตัวของข้อที่ สองร้อยสามถึงสองร้อยสิบ เนาะอันนี้จะเฉลยทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่ามีพลังเสื้อขอโจจานใส่นะครับ <laughs> อวดเสื้อใช่นะ <laughs> มาสอนไม่นะครับ คราวนี้ตัวของข้อนี้เป็นวิชาแผนที่เนาะเบื้องต้นก็คือมีมาตราส่วนแผนที่อยู่หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ถ้าวัดจากจุดเป้าหมายไปจนถึงตัวของทางทิศเหนือเนี่ยแล้วก็ทิศตะวันตกใช่ไหมคราวนี้อ่ะเราขออนุญาตกำหนดเป้าหมายตามเทรนด์ยุคปัจจุบันนิดหนึ่งนะครับ นี่นะ ให้ไปดูเองนะครับ ให้ <laughs> ไปดูเองนะ สมมุติจุดเป้าหมายเกิดอะไรขึ้นครับ นั่นก็คือเคลื่อนที่ไปทางตัวของทิศเหนือ แล้วก็ไปทางทิศตะวันตกนะนี่คือจุดเป้าหมายเย็บนะเออนะ <laughs> วงในเขารู้กันนะครับ คราวนี้สิ่งที่โจทย์เขาถามเขาจะถามโซนนี้นั่นก็คือระยะจากจุดเริ่มต้นไปยังตัวของจุดเป้าหมายมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ คราวนี้ข้อนี้จริงๆไม่มีความยากอะไรเลยเนาะ เพราะว่าใช้ตัวของมาตราส่วนแล้วก็ใช้ตัวของทฤษฎีบทปกติเลยนะครับ นั่นก็คือทฤษฎีบทพีทาโกรัสใช่ไหมก้อนนี้คือสามตัวต่อไปสี่ฝั่งนี้ก็คือเลขห้าใช่ไหมครับ พอก้อนนี้คือเลขห้าปุ๊บ คราวนี้มาตราส่วนในการใช้ของเขาคือหนึ่งต่ออะไรนะหนึ่งต่อ ห้าหมื่น พอใช้มาตราส่วนอยู่ที่หนึ่งต่อ ห้าหมื่น แสดงว่าข้อนี้วิธีการทำวิธีทำนะครับ วิธีทำสาม สี่ ห้า ตัวของมาตราส่วนห้าที่เราจะได้ออกมาก็คือแน่นอนก็ไปคูณกับตัวของอัตราส่วนที่โจทย์เขาให้มา นั่นก็คือห้าคูณกับตัวของตัวเลขก็คือเลขอะไรนะครับ ห้าหมื่น พอคูณกับเลข ห้าหมื่น ปุ๊บ คราวนี้แน่นอนโจทย์เขาไม่ได้ถามหาหน่วยที่เป็นเซนติเมตร เพราะนี้คือหนึ่งต่อ ห้าหมื่น แสดงว่าหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับ ห้าหมื่น เซนติเมตรใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาเราไปใส่เนี่ยเราก็จะต้องแปลงตัวของหน่วยเซนติเมตรให้กลายเป็นตัวของหน่วยอะไรครับ ให้กลายเป็นตัวของหน่วยกิโลเมตรให้เรียบร้อยใช่ไหม คราวนี้สิ่งที่เราจะได้ออกมาก็คือเวลาเราแปลงเนี่ยแน่นอนส่วนที่อยู่ข้างล่าง น้องก็ควรใช้เป็นในส่วนของตัวเลขก็คือเลขอะไรครับถ้าสมมติว่าใครนึกไม่ออกก็คือให้น้องนึกถึงการแปลงหน่วยปกติเนาะนั่นคือหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนแล้วก็หนึ่งกิโลเมตรเท่ากับ หนึ่งพัน เมตรใช่ไหมแสดงว่าถ้าเราแปลงเป็นเซนติเมตรก็คือเอา หนึ่งพัน คูณกับหนึ่งร้อย แสดงว่าก้อนนี้เวลาเราใช้มันก็คือหนึ่งร้อยคูณกับตัวของ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ก็คือแปลงจากกิโลเมตรให้กลายเป็นเมตร ส่วนหนึ่งร้อยก็คือแปลงจากตัวของเมตรเป็นหน่วยเซนติเมตรใช่ไหมครับ คราวนี้ก้อนนี้ตัดเลขศูนย์กันมันเลยนี่ขออนุญาตตัดเลยนะ ศูนย์ตัดตัดศูนย์ตัดตัดศูนย์ตัดตัดเนี่ยโอ้โหตัดคนมันนะแต่นี้ศูนย์ตัดตัดตัวนี้สอง ยี่สิบห้าส่วนด้วยสิบได้ สองจุดห้า หน่วยเป็นกิโลเมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบอยู่ที่ สองจุดห้า หน่วยกิโลเมตรเป็นคำตอบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ฝนไปเลยเนาะ สองจุดห้า ตอบข้อที่ ตอบข้อที่สามนะครับ เพราะอันนี้พี่น่าจะไม่ได้พิมพ์มาครบเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสามนะเป็นช้อยที่สองนะครับ เพราะมันเรียงจากน้อยไปมากนะ อันนี้น่าจะผิดที่พี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ เบื้องต้น ถัดไปด้วยความรวดเร็วนะครับด้วยความรวดเร็วข้อถัดไปเหมือนจะเป็นช้างเผือกหรือว่าทอนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับข้อที่อันนี้สองร้อยสามตัวถัดไปสองร้อยสี่ใช่ไหม สองร้อยสี่ข้อนี้สอง สาม ห้า เจ็ด สิบอ่าคราวนี้กำหนด A B C มาใช่ไหมครับโจทย์เขาบอกว่าแล้วในส่วนของ A เนี่ยมีค่าน้อยกว่า B และ B มีค่าน้อยกว่า C ใช่ไหมซึ่งจะลืมเครื่องหมายเท่ากับไม่ได้นะเพราะมันใช้คำว่าน้อยกว่าเท่ากับใช่ไหมคราวนี้โจทย์เขาบอกฐานนิยมเท่ากับตัวของตัวเลขก็คือฐานนิยมเท่ากับสามมาตรฐานเท่ากับแปดใช่ไหมครับฐานนิยมเท่ากับสามมาตรฐานเท่ากับแปด นี้เลย พอมัธยฐานเท่ากับแปดและค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ เจ็ดจุดห้า คราวนี้โจทย์เขาถามหาค่าอะไรครับโจทย์เขาถามหาค่า c กำลังสองลบ b กำลังสองหารด้วย a กำลังสอง ชึบนะครับ คราวนี้ข้อนี้วิธีการทำเบื้องต้น วิธีการทำเบื้องต้น วิธีการทำเบื้องต้นของเราสำหรับตัวของข้อนี้คืออะไรนั่นก็คือ concept เนาะ concept คือเวลาเราเรียงเนี่ยแน่นอนโจทย์เขาบอกฐานนิยมมาแสดงว่าฐานนิยมเนี่ยมีมากกว่า สองตัวขึ้นไปใช่ไหมนั่นก็คือมีตั้งแต่สองตัวจนถึงสามตัวสี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับคราวนี้เราดูก่อนว่าจำนวนมีกี่ตัวจำนวนมันมีตัวของตัวเลขก็คือเลขสองเลขสามเลขห้าแล้วก็มีเลขอะไรอีกนะเลขเจ็ดเลขสิบเลขสิบเอ็ดแล้วก็ในส่วนของสิบสามแล้วก็ A B แล้วก็ C คราวนี้แน่นอนโจทย์เขาบอกมาอยู่แล้วว่า A น้อยสุดแสดงว่าตัวของเลขสามที่ขาดหายไปเนี่ยก็ควรที่จะเป็น A ใช่ไหมครับนี่ คราวนี้จำนวนมันมีทั้งหมดกี่ตัวนะก้อนนี้ จำนวนมันมีทั้งหมดก็นับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวแสดงว่า n เนี่ยมีทั้งหมดสิบจำนวน พอ n มีสิบจำนวนคราวนี้เราเรียงลำดับก่อนเลยเนาะเรียงลำดับตัวของตัวเลขออกมานั่นก็คือตัวของ a เนี่ยมีค่าเท่ากับสาม พอ a มีค่าเท่ากับตัวของตัวเลขก็คือเท่ากับในส่วนของตัวเลขสามปุ๊บคราวนี้สิ่งที่เราจะได้ออกมาอ่านี่พี่เรียงลำดับเลยนะก้อนนี้ก็คือสอง สาม สามแล้วก็ห้าใช่ไหมครับคราวนี้มาตรฐานแน่นอนตัวของค่าเม็ดเนี่ยเราแทนสูตรได้หรือสิบบวกหนึ่งส่วนด้วยสองเนาะ n บวกหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับหรือคำนวณเลขออกมาก็คือ ห้าจุดห้า แสดงว่ามาตรฐานหรือว่าตัวที่ ห้าจุดห้า เนี่ยจะมีค่าเท่ากับตัวของเม็ดเท่ากับเท่าไหร่นะเม็ดต้องมีค่าเท่ากับแปด ดังนั้นตำแหน่งของตัวที่ ห้าจุดห้า ต้องเป็นเลขแปดใช่ไหมครับ พอเป็นเลขแปดปุ๊บคราวนี้เราจะเห็นเลยว่าถ้าสมมุติน้องเรียงลำดับเนี่ยสอง สาม ห้า เจ็ดแล้วตัวถัดไปก็คือเลขอะไรเจ็ด มันไม่มีทางที่ b เนี่ยต้องเป็นเลขก่อนอันนี้ใช่ไหมที่น้อยกว่านี้เพราะว่าน้องจะเห็นเลยว่าในนี้มันไม่มีเลขแปดมันมีเลขสอง สาม ห้าตัวนี้สอง สาม สาม ห้า เจ็ดใช่ไหมครับตัวถัดไปก็จะเป็นเลขสิบเลยแสดงว่าตัวของค่า b เนี่ยจะต้องอยู่ตรงนี้ ต้องอยู่ตรงนี้ เพื่อที่อะไรครับ เพื่อที่มันจะได้ค่าเม็ดหรือว่าค่าตรงกลางเนี่ยเป็นเลขแปดพอดีเนี่ยคนนี้เป็นการวิเคราะห์เลยนะ คือเป็นแบบวิเคราะห์ล้วนๆนะครับ แสดงว่าก้อนนี้แน่นอนตัวของค่าเม็ดหรือว่าตัวของ B กับ C ไม่มีทางน้อยกว่าตัวของมาตรฐาน เพราะถ้ามันน้อยกว่ามันจะกลายเป็นว่าเลขเจ็ดจะเลยมาตรงนี้ แล้วมันจะทำให้ค่าเม็ดเนี่ยไม่ได้เท่ากับแปดใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมติน้องรู้ว่าเม็ดเนี่ยมีค่าเท่ากับแปดแล้ว แสดงว่า B ก็คือเลขอะไรครับ B ก็คือเลขเก้า เพราะแปดจะต้องเป็นเลขที่อยู่ตรงกลางระหว่างเจ็ดกับ B แสดงว่าเลขที่อยู่ตรงกลางคือเลขแปดก็คือเจ็ดกับเก้า ตรงกลางก็คือเลขแปดนั่นเองนะครับ ดังนั้นก้อนนี้ B ของเราก็คือมีค่าเท่ากับตัวของเก้า แล้วตัวต่อไปอ่ะเราเขียนเรียงเลย สิบ สิบเอ็ด สิบสาม แล้วก็ขาดสี่ เพราะสี่คือตัวที่มากที่สุดใช่ไหม คราวนี้พอน้องได้ตามนี้ปุ๊บ สิ่งที่เราจะได้ออกมาตัวถัดไปคืออะไร เราไปหาค่า C C หาจากไหน C ก็หาจากในส่วนของค่าเฉลี่ยใช่ไหมครับ เพราะค่าเฉลี่ยเนี่ยสูตรของเราคืออะไรนะ ค่าเฉลี่ยสูตรของเราคือ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n พอ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n ตัวเลขตัวที่เราจะได้ออกมาก็คืออะไรครับ ตัวเลขตัวที่เราจะได้ออกมาก็คือก้อนนี้จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดห้า คูณกับ n n ก็คือมีค่าเท่ากับตัวของตัวเลขก็คือเลขสิบใช่ไหมตัวที่เหลือพี่จับบวกลบเลขเลยนะ นี่ขออนุญาตใช้เทคนิคผสมสิบเลยนะครับสองบวกสามได้ห้า ห้าบวกห้าได้สิบ สามบวกเจ็ดได้สิบ เก้าบวกกับสิบเอ็ดได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสิบได้สามสิบ สามสิบบวกสิบบวกสิบได้ห้าสิบ แล้วห้าสิบบวกกับสิบสามได้หกสิบสาม นี่เป็นไง บวกลบเลขอย่างเทพนะ งั้นก้อนนี้เจ็ดสิบห้าเท่ากับหกสิบสามบวกสี่ ซึ่งพอน้องได้ตัวนี้ปุ๊บ เราสามารถหาค่า c ได้ไหมครับ ได้ แสดงว่าก้อนนี้ถ้าเราอยากหาค่า c น้องก็สามารถเทคค่าเพื่อย้ายข้างสมการได้ค่า c มาเลย แสดงว่าก้อนนี้ c ที่เราจะได้ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับตัวเลขก็คือ เจ็ดสิบห้าลบหกสิบสาม เท่ากับเลข สิบสอง นั่นเอง นี่นะ ซึ่งพอเราได้ตามนี้ปุ๊บ ไปดูสิ่งที่โจทย์เขาถามเลย สิ่งที่โจทย์เขาถามก็คือ c กำลังสองลบ b กำลังสองหารด้วย a กำลังสอง ข้อนี้ไม่ค่อยเขียนเลยนะเนี่ยนะ นั้นโจทย์เขาถามหา c กำลังสองลบ b กำลังสองหารด้วย a กำลังสอง ซึ่งจะแทนเลขไปเลยก็ได้เนาะ ถ้าสมมติเป็นพี่ พี่ก็แทนเลขไปเลย เพราะพี่คิดเลขแม่น นี่เป็นไง นี่บอกเลยคิงนะ <laughs> คราวนี้ก้อนนี้ a คือเลขอะไรนะ a ก็คือเลขสามใช่ไหมอ่าเราแทนเลขไปเลย c ก็คือเลขสิบสอง ก็สิบสองกำลังสองลบด้วย b ก็คือเก้ากำลังสองหารด้วยตัวเลขข้างล่างก็คือสามกำลังสองใช่ไหมครับ คราวนี้ก้อนนี้ก็คิดเลขเลยเนาะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ลบแปดสิบเอ็ด ใครใช้สูตรผลต่างก็ได้นะ นี่แล้วแต่คนเลยนะครับ แล้วก็หาได้สามคูณสาม สามคูณสามก็ได้ได้เก้านั่นเองใช่ไหมครับ ก้อนนี้จับลบตัวเลขเลขที่เราจะได้ออกมาก็คือเลขสาม ตัวนี้แปดลบเข้าไปเลขหกสิบสามส่วนเก้าก็เหมือนกับเลขที่เราคิดก่อนหน้านี้ก็ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับเจ็ดนั่นเองนะครับ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์เขาถามก็เลยฝนไปอยู่ที่ เจ็ด เป็นคำตอบตอบ ศูนย์ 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 เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เป็นข้อเติมคำตอบข้อนี้นั่นเองนะครับ นี่อันนี้เนี่ยข้อสอบช้างเผือกนะครับ อาจจะยากกว่าสถิติปกติเนาะแต่ว่ามันก็เป็น part ของการวิเคราะห์นะครับคำว่าวิเคราะห์ก็หมายความว่า ถ้าสมมุติว่าน้องคิดเลขถูกก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรสำหรับตัวของเรื่องนี้นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เวลาเราตอบก็ตอบไปเลยนะครับ ตัวนี้เลยนะนี่สเกล แบบนี้ ชึบนะครับ อ่ะคราวนี้ตัวถัดไปครับ ตัวถัดไปก็คือข้อข้างล่างเนาะสองศูนย์ห้า สองศูนย์ห้าก้อนนี้เป็น exponential ปกติอ่ะขออนุญาตไปเร็วๆเลยแล้วกันนะข้อนี้ ให้กำหนดตัวของค่านี้มา แล้วก็ให้กำหนดค่าข้างล่างมา คราวนี้จงหาค่าอะไรนะครับ จงหาค่าของ x บวก y วิธีทำ จึ๊บ วิธีทำวิธีทำที่เราจะได้ออกมาก็คือโจทย์เขากำหนดตัวของค่า exponential มาใช่ไหมเพราะฉะนั้นก้อนนี้ก็คือสองกำลัง สอง เอ็กซ์ ลบด้วยสองกำลัง สอง เอ็กซ์ ลบสอง ลบสองเราตกไปข้างล่างเลยเนาะใช้คุณสมบัติยกกำลังนะครับนั่นก็คือยกกำลังติดลบก็คือการหารใช่ไหมดังนั้นก็ตกไปข้างล่างมันเป็นบวกตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับเลข สาม คราวนี้ในเมื่อเป็นสองกำลัง สอง เอ็กซ์ ทั้งคู่เราก็ให้กำหนดตัวของสองกำลัง สอง เอ็กซ์ เป็น a สองกำลัง สอง เอ็กซ์ เป็น a พอเป็น a ปุ๊บแสดงว่าก้อนนี้คือ a ลบด้วย a ส่วนสอง เท่ากับตัวเลขก็คือเลขสามตบเลขครับก้อนนี้ได้ a ส่วนสองเท่ากับสามเพราะว่าตบเลขไป สอง เอ ลบ a เหลือ a เดียวเนาะเพราะฉะนั้นก้อนนี้ a เดียวของเราหรือสองกำลัง สอง เอ็กซ์ จะมีค่าเท่ากับเลขหกนั่นเอง แปะไว้ ทำไมเลขไม่ลงตัวเลยข้อนี้ เลขแปลกๆนะครับ เอออันนี้ถือว่าเรียวเลยนะอย่างพี่บอกไว้เพราะว่าอันนี้พี่ข้อหลังๆมาพี่ไม่ได้พิมพ์เองนะครับพี่ใช้ตัวของบอทพิมพ์เนาะ เพราะฉะนั้นก้อนนี้อ่ะเดี๋ยวเราคิด y ก่อน เพราะว่าไม่งั้นถ้าไม่ได้ x มันจะไม่ได้คำตอบนะแต่บางทีตัวของ x กับ y เดี๋ยวมันเอามาคูณกันแล้วมันอาจจะได้ก็ได้นะครับเหมือนข้อก่อนหน้านี้เนาะดังนั้นอันนี้แตะไว้ก่อนแต่ถ้าสมมติข้อนี้ถ้าสันนิษฐานนะก้อนนี้น่าจะเป็นสองกำลัง x ลบด้วยสองนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาทำกันนะ คราวนี้สิ่งเราจะได้ออกมาคืออะไรสิ่งเราจะได้ออกมาก็คือก้อนนี้สามกำลัง สี่ วาย เราแปลงเลขกำลังก่อนเนาะเป็นสามกำลัง สี่ วาย บวกห้า แล้วก็จับคูณด้วยในส่วนของสามกำลังลบ สอง วาย ลบสี่ แล้วก็เท่ากับสอง สี่ สาม สอง สี่ สามพี่แปลงเลยสามกำลังห้าครับ คราวนี้เอาเลขชี้กำลังข้างบนมาคูณกัน ตัวฐานข้างล่างคูณกัน เอาเลขชี้กำลังข้างบนมาบวกกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นก้อนนี้ก็เป็นสามกำลัง สอง y เพราะ สี่ y ลบ สอง y อีกตัวหนึ่งบวกห้าลบสี่ได้บวกหนึ่งเท่ากับสามกำลังห้า แสดงว่าก้อนนี้ตัวเลขตัวที่เราจะได้ออกมาก็คืออะไรครับ ตัวเลขตัวที่เราจะได้ออกมาก็คือ สอง y บวกหนึ่ง เท่ากับห้า ซึ่งพอน้องได้ตัวนี้ปุ๊บ สอง y เท่ากับเลขสี่ คราวนี้ค่า y ที่เราจะได้ออกมาก็มีค่าเท่ากับ สอง นั่นเอง แบบนี้เลย พอ y ที่เราจะได้ออกมามีค่าเท่ากับตัวเลขก็คือมีค่าเท่ากับเลขสอง พอเท่ากับเลขสองปุ๊บ สิ่งที่เราจะได้ออกมาตัวถัดไปคืออะไรครับ สิ่งที่เราจะได้ออกมาตัวถัดไปนั่นก็คือพอเราได้ค่า y เท่ากับตัวของเลขสอง โอ้นี่ไง เลข y เนี่ยลงตัวพอดีคือเลขสองเป๊ะเลย แสดงว่าโจทย์เนี่ยก็ต้องไปแก้ที่ค่า x เนาะ นี่โจทย์อาจจะผิดพลาดนิดนึงนะครับ ถ้าโจทย์ข้อไหนผิดพลาดน้องก็ทักท้วงมาได้เนาะ ดังนั้นก้อนนี้ถ้าสมมุติว่าเราได้ตามนี้ปุ๊บ พี่ก็สันนิษฐานว่าก้อนนี้น่าจะเป็นสองกำลัง x เฉยๆ ถ้าก้อนนี้เป็นสองกำลัง x ก็หมายความว่าเวลาเรากำหนดใน exponential เนี่ยเราก็ควรกำหนดใหม่นะครับ ก็คือก้อนนี้จะเป็นสองกำลัง x เท่ากับ a พอสองกำลัง x เท่ากับ a หมายความว่าก้อนนี้สองกำลัง สอง x ก็คือ a กำลังสอง นี่เลย พอ a กำลังสองสิ่งที่เราจะได้ออกมาก็คือก้อนนี้จะเป็น สอง a กำลังสองลบ a เท่ากับเลขหกคูณ a เข้าไปตลอดเนาะ อันนี้ก็คือคูณเลขสองเข้าไปตลอด ซึ่งพอเราได้ตัวนี้ปุ๊บ เราย้ายข้างครับ สอง a กำลังสองลบ a ลบหก มีค่าเท่ากับศูนย์ ชึบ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  ซึ่งพอเราได้ตามนี้ปุ๊บ แยกสองเล็บออกมาครับ ก้อนนี้ก็จะมีค่า สอง a แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นบวกสามเนาะ คูณกับ a ลบด้วยเลขสองเท่ากับศูนย์ ใช่ไหม ลองเช็คใกล้ๆไกลๆดิ ใกล้ๆ สาม a ลบ สี่ a ได้ลบ a โอเค แสดงว่า a คือลบสามส่วนสองกับเลขสอง ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ สิ่งที่เราจะได้ออกมาตัวถัดไปคืออะไรครับ นั่นก็คือ a ไม่มีทางติดลบ เพราะ exponential ไม่มีทางติดลบเนาะ เพราะว่าฐานข้างล่างมันเป็นตัวของฐานยกกำลังที่เป็นบวกนะครับ ดังนั้นก้อนนี้อย่าลืมว่ามันคือสองกำลัง x เท่ากับสองกำลังหนึ่ง แสดงว่า x เดียวก็จะมีค่าเท่ากับตัวเลขก็คือ x เท่ากับหนึ่ง นี่เลย ซึ่งพอเราได้ค่า x เท่ากับตัวเลขก็คือมีค่าเท่ากับตัวของตัวเลขหนึ่งปุ๊บ แสดงว่าก้อนนี้สิ่งเราจะได้ออกมาก็คือโจทย์เขาถามหา ค่าของ x บวก y ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับตัวเลขก็คือหนึ่งบวกสองคำตอบก็คือเลขสามเป็นคำตอบนั่นเองนะครับนะข้อนี้แก้โจทย์ให้พี่นิดนึงเนาะก้อนนี้ไม่มีเลขสองข้างหน้า x นะครับนี่ก็ลบออกพี่หน่อยนะครับนี่ตามนี้เลยนี่ก็จะเป็นโจทย์ที่ถูกต้องสมบูรณ์นั่นเองนะครับตอบข้อที่สามนี่คือแก้โจทย์สดๆเลยนะอืมนะครับซึ่งข้อไหนที่มีปัญหาทักกับพี่ได้เลยนะทำในเพจก็ได้นะครับหรือว่าทักไปในตัวของ ไลน์ ของเราก็ได้นะในขอจดจานเลยนะครับ ข้อถัดไปตำรวจสองร้อยหก อีกสี่ข้อป่ะสองร้อยหก สองร้อยเจ็ด สองร้อยแปด สองร้อยเก้า สองร้อยสิบอ๋อห้าข้อนะครับก็แบ่งสอง episode ละกันนะครับเพราะฉะนั้นเอาเป็นตัวของข้อที่สองร้อยหกกับสองร้อยเจ็ด โอ้ไม่ยาก ข้อนี้ไอเดียก็คือสร้างเลขสามหลักจากเลขหนึ่ง สอง สามใช่ไหมโดยที่ใช้เลขซ้ำกันได้ในโหลใบหนึ่งในโหลใบหนึ่ง แล้วสุ่มหยิบ หนึ่งครั้งนะครับนั่นก็คืออันดับแรกต้องสร้างเลขก่อนเนาะโดยที่ใช้เลขซ้ำกันได้ว่ามีทั้งหมดกี่เลข แล้วคราวนี้ไปใส่ในโหลพอใส่ในโหลสุ่มหยิบหนึ่งครั้งความน่าจะเป็นที่หารด้วยสิบเก้าลงตัวโอ้เลขสิบเก้าเลยเหรอ สิบเก้าเลยเหรอพี่นะครับ คราวนี้อ่ะไอเดียก่อนโจทย์เขาถามความน่าจะเป็นเนาะ พี อี เท่ากับ เอ็น อี หารด้วย เอ็น เอส หารด้วย เอ็น เอส พอ พี อี เท่ากับ เอ็น อี หารด้วยตัวของ เอ็น เอส ปุ๊บสิ่งที่เราจะได้ออกมาก็คืออะไรครับสิ่งที่เราจะได้ออกมาก็คือ concept ตัวเลขเนาะก้อนฝั่งนี้ พี อี เท่ากับ เอ็น อี หารด้วย เอ็น เอส พอ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส เอ็น เอส ข้างล่างหาง่ายเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันสุ่มมาแค่หนึ่งครั้งก็เลือกหนึ่งก็เท่าเดิมใช่ไหมแสดงว่าก้อนนี้เราหาทั้งหมดก่อน ทั้งหมดคือการสร้างเลขทั้งหมดสามหลักใช่ไหม สามหลักโดยที่สร้างจากเลขหนึ่ง สอง สามแล้วก็ใช้เลขซ้ำได้ดังนั้นเลขหนึ่ง สอง สามมีสามเลขหลักแรกหลักร้อยก็ได้สามเลขหลักสองได้สามเลขหลักสามได้สามเลขนะครับอันนี้ถ้าสมมุติว่าใครงงเนี่ยอยากให้ไปทบทวนการสร้างเลขเนาะโดยใช้กฎการนับนั่นเองนะครับซึ่งถ้าอธิบาย concept คร่าวๆนั่นก็คือไอ้เลขสามตัวเนี้ยมาจากใช้เลขหนึ่งเลขสองเลขสามได้ใช่ไหมครับถ้ามันบอกว่าห้ามซ้ำก็เป็นสาม สอง หนึ่งแต่ข้อนี้เขาบอกว่าซ้ำได้แสดงว่ามันก็ใช้หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามได้เหมือนกันหมดใช่ไหมเพราะนั้นก้อนนี้เลขข้างล่างจะมีค่าเท่ากับสามคูณสามคูณสามคือยี่สิบเจ็ดเราสังเกต choice เนี่ยจะมี choice ยี่สิบเจ็ดทุกข้อเลย คราวนี้ตัวถัดไปครับตัวถัดไปนั่นก็คือเราจะไปเจาะจงที่หารด้วยสิบเก้าลงตัว เอ็น อี เนี่ย เราสนใจจำนวนที่หารด้วยสิบเก้าลงตัว หาร ด้วย สิบเก้า ลงตัว พอหารด้วยเลข สิบเก้า ลงตัวปุ๊บ คราวนี้ concept ของเราคืออะไรครับ concept ของเราก็คือพอเรารู้ว่ามันคือเลขที่หารด้วย สิบเก้า ลงตัว หมายความว่าเลขเนี่ยมันสุ่มมาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เลขใช่ไหมซึ่งวิธีที่หนึ่งก็คือการสุ่มเลขไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมติใช้วิธีที่หนึ่งเนี่ยเลขดูเหมือนจะเยอะมากเลยนะเออเลขเยอะเป็นแบบเยอะจัดๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามา scope เลขก่อนดีกว่าไหมว่าเลขมันจะอยู่ระหว่างเท่าไหร่นะครับ คราวนี้เราเอาเลขที่น้อยที่สุดที่ไปได้ก่อน เลขที่น้อยที่สุดที่ไปได้ก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือเลขที่น้อยที่สุดใช้สามตัวใช่ไหมแล้วก็จนถึงเลขที่มากที่สุดก็คือเลขสามสามสาม นั่นก็คือหมายความว่าจำนวนหรือตัวเลขที่เราจะได้ออกมาเนี่ยจะต้องอยู่ระหว่างหนึ่งหนึ่งหนึ่งถึงสามสามสามใช่ไหมครับ พอหนึ่งหนึ่งหนึ่งถึงสามสามสามวิธีที่ standard หรือว่าวิธีที่เป็นแบบตรงตัวที่สุดนะใช่แล้วครับมันคือการไล่เลขใช่ไหมแต่เวลาเราไล่เลขเราก็อาจจะไม่คูณสิบเก้าคูณกับตัวของเลขห้าเนี่ยอาจจะไม่คูณใช่ไหมเพราะสิบเก้าคูณห้าได้เก้าสิบห้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก้อนนี้ก็ควรที่จะเป็นสิบเก้าคูณกับตัวของเลขก็คือเลขหกใช่ไหมแต่คราวนี้ประเด็นคืออะไรประเด็นก็คือเวลาเราคูณเลขเนี่ย เลขมันใช้ได้แค่เลขหนึ่งเลขสองเลขสามแสดงว่าถ้าสมมติสิบเก้าคูณด้วยตัวของเลขหกเนี่ย สิบเก้าคูณหกได้ห้าสิบสี่ลงท้ายเลขสี่แสดงว่าเลขหกตัดทิ้งใช่ไหมไม่มีทางเป็นเลขหกอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็มาดูก่อนว่าเอ้ยเลขที่มันลงท้ายเนี่ยมันสามารถลงท้ายได้แค่เลขอะไร หนึ่ง สองหรือเลขสามใช่ไหม คราวนี้เราไปดูก่อนว่าเลขเก้าเนี่ยคูณกับอะไรแล้วลงท้ายได้เลขหนึ่ง สอง สาม ตัวแรกเลยนั่นก็คือเก้าคูณกับเก้าได้แปดสิบเอ็ดลงท้ายเลขหนึ่ง ใช่ไหมเก้าคูณเก้าได้แปดสิบเอ็ดลงท้ายเลขหนึ่งใช่ไหมครับถัดไปเก้าคูณแปดได้เจ็ดสิบสองลงท้ายเลขสอง เก้าคูณเจ็ด หกสิบสามลงท้ายเลขสาม ส่วนตัวอื่นมีอีกไหมไม่มีแล้วใช่ไหมครับเพราะเก้าคูณสาม ยี่สิบเจ็ดนะเก้าคูณสอง สิบแปดเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีเลขเก้าตัวอื่นละที่คูณแล้วลงท้ายได้เลขหนึ่ง สอง สาม คราวนี้มันมีประโยชน์อะไรมันมีประโยชน์ที่ว่าอ่ะสมมติเรารู้ว่ามันต้องลดคูณด้วยตัวของเก้าลงท้ายด้วยเลขหนึ่งใช่ไหมแสดงว่าก้อนนี้น้องก็สุ่มเลขตัวแรกเลยสิบเก้าคูณกับเก้า พอสิบเก้าคูณเก้าน้องจะได้เลขออกมาก็คือเลขหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ซึ่งใช้ได้ไหมครับใช้ไม่ได้ใช่ไหมพอใช้ไม่ได้อ่ะเราเปลี่ยนเลขต่อ ซึ่งเลขตัวถัดไปสิบเก้าคูณสิบเก้าเนี่ยก็ได้สามหกหนึ่งซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นก็เนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยเราก็ค่อยๆตัดตัวของตัวเลขไปมันจะสโคปเลขลงมาเยอะเลยจากที่น้องจะต้องไล่เลขทุกตัวใช่ไหมจากการที่ดูแค่เลขลงท้ายเนาะคราวนี้ตัวถัดไปก็คือสมมติเราสิบเก้าคูณกับเลขอ่าแปด สิบเก้าคูณแปด สิบเก้าคูณแปดเลขที่ได้ออกมาก็คือหนึ่งห้าสองอ่าหนึ่งห้าสองก็ไม่ได้ ซึ่งพอหนึ่งห้าสองไม่ได้ปุ๊บตัวถัดไปก็สิบเก้าคูณกับสิบแปดอันนี้ก็เราก็เดาไว้ก่อนเลยว่าน่าจะไม่ได้เพราะได้สามสี่สองใช่ไหมครับมันก็เลขก็จะน้อยลงแต่ว่ามันก็จะไม่ได้มากมันก็มากกว่าสามสามสามอยู่ดีใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวที่เหลืออยู่ก็คือเหลืออะไรครับสิบเก้าคูณเจ็ด ซึ่งสิบเก้าคูณกับตัวของเลขเจ็ดจะมีค่าเท่ากับหนึ่งสามสามนี่นี่ตัวแรก พอหนึ่งสามสามปุ๊บตัวถัดไปนั่นก็คืออะไรครับสิบเก้าคูณสิบเจ็ดไงนะไหมจากความรู้ที่ว่ามันจะต้องลงท้ายด้วยเลขสามใช่ไหมครับดังนั้นสิบเก้าคูณสิบเจ็ดเลขที่ได้ออกมาก็คือสามสองสามนี่นะ เพราะฉะนั้นสามสองสามสร้างได้ไหมสร้างได้ใช้เลขสามใช้เลขสองใช้เลขสามใช่ไหมครับเพราะมันใช้เลขซ้ำกันได้ไงเพราะฉะนั้นก้อนนี้ก็จะมีได้แค่สองตัวตัวอื่นเราตัดทิ้งแล้วเพราะสิบเก้าไม่ได้สิบแปดไม่ได้ตัวที่น้อยกว่านี้สิบหกเนี่ยเลขหกมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันลงท้ายตัวที่มันไม่ใช่เลขหนึ่ง สอง สามใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้มันจะมีหลักคิดตรงที่ว่าเอ้ยน้องเข้าใจคำว่าเลขลงท้ายหรือเปล่าถ้าน้องเข้าใจเลขลงท้ายเราก็ประยุกต์นะครับซึ่งอันนี้เราสอนในโค้ดพื้นฐานนะสอนแต่พื้นฐานแรกๆเลยนะครับแต่ว่าอันนี้คือเอาไปใช้ในข้อสอบจริงยังไงเนาะเพราะฉะนั้นก้อนนี้ พี อี จะมีทั้งหมดสองตัวด้วยกันเพราะมีทั้งหมดสองกรณีแสดงว่าก้อนนี้ตอบสองส่วนด้วยยี่สิบเจ็ดตอบข้อสองนั่นเอง ประมาณนี้ ชึบ ชึบชึบ นี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้สองส่วนยี่สิบเจ็ดเป็นคำตอบนะครับสอบข้อนี้เบื้องต้น <coughs> ฮึบ เพิ่มสติ๊กเกอร์เพื่อความน่ารัก อ่าตามนี้เลยนะฮะแล้วข้อนี้ตอบข้อสองเนาะ ต่อข้อถัดไปสองร้อยเจ็ดอ่ะสักหน่อยสักหน่อยข้อนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับใช้คุณสมบัติก็คือกำลังคู่ตัดทิ้งใช่ไหม เพราะฉะนั้นก้อนนี้เวลาเราได้ออกมาก็คือกำลังคู่ตัดทิ้ง พอกำลังคู่เราตัดทิ้งปุ๊บอย่าลืมว่าก้อนนี้คือคุณสมบัติก็คือมันน้อยกว่าศูนย์พอน้อยกว่าศูนย์การที่กำลังคู่ทำไมถึงตัดทิ้งได้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นบวกใช่ไหมครับไอ้คุณสมบัติของอสมการหรือจำนวนจริงเนี่ยสิ่งที่เราสนใจก็คือเครื่องหมายมันเปลี่ยนไหมดังนั้นถ้ามันเป็นบวกในเครื่องหมายไม่มีทางเปลี่ยนใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้เราใช้ความรู้ก็คือกำลังคู่เราตัดทิ้ง พอกำลังคู่เราตัดทิ้งปุ๊บคราวนี้สิ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาดนี่คือเงื่อนไขเนาะเงื่อนไขคือแล้วถ้าไม่มีเท่ากับต้องห้ามเป็นศูนย์ ไม่มี เท่ากับ ต้องห้ามเป็นศูนย์ แสดงว่าก้อนนี้สิ่งเราจะได้ออกมาก็คือถ้าน้องใส่ตามเงื่อนไขนี้เราก็จะมีเงื่อนไขทั้งหมดสองอันใช่ไหมครับเงื่อนไขแรกคือ x ลบสามห้ามเป็นเลขศูนย์ตัวที่สองก็คือ x ลบหกห้ามเป็นเลขศูนย์ แสดงว่าจากสองเงื่อนไขนี้สิ่งที่เราจะได้ออกมาก็คือ x ห้ามเป็นเลขสามแล้วก็ x ห้ามเป็นเลขหก แล้วก็ x ห้ามเป็นเลขหก นี่ห้ามสองเงื่อนไขนี้ พอเราห้ามสองเงื่อนไขนี้ปุ๊บแสดงว่าสิ่งที่เราจะได้ออกมาก็ตามนี้เลยใช่ไหมครับห้ามเป็นสามให้เป็นหกตัวเลขตัวที่เหลืออยู่หลังจากที่เราตัดไปแล้วก็คือ x บวกกับเลขสอง พอ x บวกสองน้อยกว่าศูนย์แสดงว่าค่า x ต้องน้อยกว่าลบอะไรครับ ลบสองและอย่าลืมพอดเงื่อนไขไปด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก้อนนี้สมมติเวลาน้องพอดเข้าไปในตัวของช่วงคำตอบของอสมการตัวนี้ก็จะเป็น x น้อยกว่าลบสอง พอน้อยกว่าลบสองปุ๊บตัวข้างล่างก้อนนี้ก็คือเลขสามห้ามเป็นสามกับตัวของห้ามเป็นเลขอะไรนะ ห้ามเป็นสามกับห้ามเป็นในส่วนของเลขหกซึ่งเลขสามกับเลขหกอยู่ข้างนอก ห้ามเป็นเลขสามห้ามเป็นเลขหกซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสารบบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบก็เลยตอบอยู่ที่น้อยกว่าลบสองลงไปข้อนี้ก็เลยตอบข้อไหนครับตอบข้อที่ หนึ่งนั่นเองนี่ นี่เลย เพราะว่าลบสามกับหกเนี่ยมันห้ามเป็นเนาะแล้วเราตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอยู่แล้วเนาะเวลาเช็คคำตอบเช็คได้นะครับลองเอาเช็คก็ได้เนาะสมมติเราสุ่มสักเลขหนึ่งที่อยู่ระหว่างสามกับหกพี่เอาเลขห้าแล้วกันไหมครับเลขสี่อ่ะสมมติว่าเลขสี่ เลขสี่แทนเข้าไปตัวนี้ได้หก สี่แทนเข้าไปตัวนี้เลขหนึ่ง สี่แทนเข้าไปตัวนี้ลบสองกำลังคู่ได้ยังไงก็ได้เป็นบวกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก้อนเนี้ยยังไงการันตีว่ามากกว่าศูนย์อยู่แล้วแต่โจทย์เขาต้องการน้อยกว่าศูนย์หรือต้องติดลบเพราะฉะนั้นข้อนี้เวลาเราตอบเราก็ต้องตอบอยู่ที่เปิดลบตี้จนถึงเปิดลบสองนั่นเองนะครับเพราะตัวที่การันตีว่าเครื่องหมายจะเปลี่ยนเนี่ยคือตัวข้างหน้าเนาะคือตัวที่มันไม่ยกกำลังคู่นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้คุณสมบัติเบื้องต้นนะครับตอบข้อที่หนึ่งเลยนะครับข้อนี้อยู่ในเรื่องของจำนวนจริงนะเผื่อใครจะไปทวนนะครับก็ ประมาณนี้นะสำหรับ episode นี้นะครับในลักษณะของการทำโจทย์สิบข้อแรกของเรานะครับในเบื้องต้นข้อนี้ทำประมาณนี้เลยนะจ๊ะ โอเคคราวนี้เดี๋ยวไป episode ที่สองกันต่อนะครับ let's go.